مشرقة بالضياء.
مدينتي شارقة مشرقة بالضياء، مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء.
تزرع فيها مثلا بها معاني الإباء، أنعم بها من وطن لا يعرف الكبرياء.
مشرقة بالضياء.
مدينتي فاضلة
ذو الفضل قد شادها، شامخة تسمع أقصى الأرض إنشادها، مشرقة بالضياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
صدق الله العظيم.
ความหมายตามนัยยะของพระพจนาที่ประกาศมานั้นเป็นคำเตือนจากพระผู้เป็นเจ้าต่อเนื่องจากที่นำเสนอเมื่อสัปดาห์ก่อน เกี่ยวกับพฤติการของผู้ปฏิเสธที่เป็นศัตรูต่อมุสลิมว่า พวกนั้นจะเป็นทุกข์เมื่อผู้ศรัทธาประสบกับสิ่งที่ดี และจะยินดีปรีดาเมื่อผู้ศรัทธาได้รับความทุกข์หรือความเดือดร้อน ซึ่งเป็นการย้ำคำเตือนของพระองค์ก่อนหน้านี้ไม่ให้ผู้ศรัทธาคบคนประเภทนั้นเป็นมิตรสนิทอื่นจากผู้ศรัทธาด้วยกันในการพิทักษ์อิสลามและมุสลิมรวมทั้งการทำงานใดๆเพื่ออิสลามด้วย อย่างไรก็ดีแม้ศัตรูจะมีพฤติการซ่อนเร้นกลับกลอกหรือมุ่งร้ายอย่างไร แต่ถ้าผู้ศรัทธาตั้งมั่นอยู่ด้วยความอดทนและการสังวรสำรวมตนต่อพระบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้าแล้ว คนเหล่านั้นก็จะไม่สามารถใช้เล่ห์เพทุบายใดๆให้เป็นผลร้ายต่อผู้ศรัทธาได้เลย และพระผู้เป็นเจ้าจะทรงปกป้องผู้ศรัทธา กับจะทรงลงโทษตอบแทนการกระทำของผู้ปฏิเสธที่เป็นศัตรูเหล่านั้นด้วยพระองค์เอง
รายการโลกมุสลิมสนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง โรงแรมนูโวซิตี้ มูลนิธิดำรงผล โรงเรียนบางอ้อศึกษา
مدينتي شارقة مشرقة
โรงเรียนอนุบาลจินการดา
بالضياء، مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء.
แผนงานสร้างเสริมสุขภาวะมุสลิมไทย น้ำมันพืชเอเมอรัลด์นิวทริเบลน ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติและความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแต่ท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านครับ รายการโลกมุสลิมในช่วงนี้นะครับจะเป็นการนำเสนอสารคดีซึ่งมีชื่อชุดว่าชีวิตในอิสลาม สารคดีชุดนี้นะครับจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับทั้งพี่น้องมุสลิมแล้วก็พี่น้องศาสนิกอื่นๆด้วยนะครับที่จะทำให้เข้าใจ ศาสนาอิสลามหรือระบอบการดำเนินชีวิตนี้มากขึ้นและจะเข้าใจในองค์ประกอบอื่นๆด้วยว่าทำไมจะต้องเป็นอย่างนั้นทำไมจะต้องเป็นอย่างนี้สารคดีชุดนี้จะตอบโจทย์ให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านได้ทราบครับ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับสารคดีชีวิตในอิสลามครับ
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
อิสลามถือว่าการละหมาดเป็นหน้าที่ของมุสลิมทุกคนที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและตรงต่อเวลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า การละหมาดห้าเวลาและการละหมาดจุมอะห์หรือละหมาดวันศุกร์ มีผลตอบแทนคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงไถ่โทษในสิ่งที่ไม่ใช่บาปใหญ่ การละหมาดทั้งห้าเวลาเป็นหน้าที่ของมุสลิมทุกคนที่จะต้องขอบคุณและแสดงความกตัญญูต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ท่านทั้งหลาย จงปฏิบัติละหมาดเหมือนกับที่ท่านเห็นว่าฉันละหมาด และท่านยังได้กล่าวอีกว่า พันธะระหว่างเรากับพวกเขาคือการละหมาด ถ้าผู้ใดทิ้งการละหมาดผู้นั้นก็ไม่ใช่มุสลิม ทางการแพทย์สมัยใหม่ได้พิสูจน์แล้วว่าการละหมาดมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายส่วนเช่น ระบบไหลเวียนเลือด กล้ามเนื้อหลัง และส่วนอื่นๆอีกมากมาย มนุษย์เราไม่สามารถทำงานติดต่อกันหลายชั่วโมงได้ในหนึ่งวัน จึงต้องมีการหยุดพักกลางวันเพื่อรับประทานอาหารและพักผ่อน ทางด้านศาสนาอิสลามถือว่า นอกจากการรับประทานอาหารหลักทั้งสามมื้อแล้ว อาหารด้านจิตวิญญาณถือเป็นส่วนสำคัญอันจะส่งผลดีด้านการซักฟอกจิตใจ เพราะการละหมาดแต่ละครั้งจะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาที และสามารถทำงานได้ต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย การละหมาดมีความสำคัญ มีเหตุผลในอิริยาบถต่างๆทั้งห้าเวลา ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติจนสิ้นสุดการละหมาด และส่งผลดีในด้านสุขภาพกายและจิตใจ ผู้ปฏิบัติสามารถขจัดทุกข์ด้านจิตใจที่เกิดขึ้น ยังเป็นช่วงเวลาที่ได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับสารคดีชุดชีวิตในอิสลามนะครับเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับชีวิตในอิสลามนะครับสารคดีชุดนี้ยังมีอีกในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวขอเชิญพบกับคุณอารยามีนคีในช่วงของกินดีมีคุณค่าแล้วก็ทำนุนชีวิตกับสารคดีชุดชีวิตในอิสลามกลับมาพบกับคุณผู้ชมในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย แผนงานสร้างเสริมสุขภาวะมุสลิมไทย
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิม ร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จัดทำโครงการเสียงสานติ เปิดให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ เอส เอ็ม เอส ข่าวจากโลกมุสลิม เสียงเรียกเข้า เสียงรอสาย ด้วยพระพจนะจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยเชคอาลี บินอับดุลเราะห์มาน อัลฮุซัยฟี อิหม่ามมัสยิดนบาวี นครมะดีนะห์ ซาอุดีอาระเบีย อ่านความหมายภาษาไทยโดย อาจารย์ราชันย์ฮูเซน ผู้อำนวยการผลิตรายการโทรทัศน์โลกมุสลิม
และได้ทรงโปรดช่วยปวงข้าพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษของไฟ
ภาพสีสถานที่สำคัญของอิสลาม และข้อความขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าให้ทุกคนที่คุณรัก สนใจติดต่อได้ที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น
งานเยอะ
ท้อใจ
เป็นตัวสำรอง
น้อยใจ
โดนตัดหน้า
ปวดใจ
ทำใจให้พร้อม มรกตรับรองจะติดใจ
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิมร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จัดทำโครงการเสียงสารติเพื่อให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ ให้บริการข่าวสารจากโลกมุสลิมผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ภาษาไทยทุกวัน เนื้อหาสาระของข่าวมีทั้งเวลาละหมาดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันต่อไป ข่าวผู้เสียชีวิตหรือการละหมาดญะนาซะห์ข่าวสถานการณ์สำคัญในรอบวัน ข่าวบริการประชาสัมพันธ์งานกุศล สมัครได้ที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ค่าบริการ ยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ทดลองใช้ฟรี สิบห้า วัน
โห อร่อยจัง ฝีมือระดับฉลากทองเชียวนะ โห ต้องระดับฉลากทองเลยเหรอ แน่นอน ถึงได้อร่อยไง
หอม สมชื่อตราฉลากทอง
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม ในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่าค่ะ เพื่อเสนอเรื่องราว ทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักอิสลามนะคะ และเช่นเคยค่ะท่านที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและวชิรพยาบาลนะคะ และท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกันดาค่ะ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะประเด็นในวันนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการทานองุ่นนะคะ กรณีในปัจจุบันนี้ในตลาดหรือในท้องตลาดหรือตามซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเราเนี่ยค่ะ จะมีองุ่นหลายพันธุ์มากเลย ทั้งองุ่นเขียวองุ่นไร้เมล็ด หรือว่าองุ่นแดงผลใหญ่ๆที่นำเข้ามาจากเมืองนอกนะคะ หลายๆพันธุ์แล้วก็ผลิตในบ้านเราด้วยอะค่ะ ตอนนี้กรณีในวันนี้ปรากฏว่าองุ่นเนี่ยในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยบอกว่าเป็นผลไม้ที่ดีที่สุด แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งองุ่นแห้งและองุ่นสด ซึ่งในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยกล่าวถึงความดีขององุ่นถึง สิบเอ็ด ที่ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเรียนถามความคิดเห็นของคุณหมอกรณีขององุ่นนะคะ
ค่ะคือองุ่นเนี่ยนะคะ เป็นผลไม้ที่อยู่ในสวรรค์ จะพูดถึงเลยนะคะว่าเป็นสิ่งที่ตอบแทนกับบ่าว
ค่ะ
ที่ดีที่ภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นองุ่นเนี่ยก็จะมีผลประโยชน์หลายอย่าง เห็นบอกว่าเป็นทั้งยารักษาโรคเป็นยาชูกำลังนะคะแล้วก็คือมันให้คุณค่าทางอาหารแล้วก็ยังเป็นเครื่องดื่มตามธรรมชาติด้วย
ค่ะ
แต่ว่าองุ่นที่ ที่มีผลประโยชน์ดีที่สุดเนี่ยคือองุ่นสีเขียว
ค่ะ
ที่มีลูกโตมันก็จะมีน้ำมาก
ค่ะ
จะดีกว่าองุ่นสีดำหรือองุ่นสีแดง เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บองุ่นมาเนี่ยเขาบอกว่าเราอย่าเพิ่งรับประทานมันทันที เราต้องควรจะเก็บไว้สักสองสามวันหรือว่าจะแขวนทิ้งไว้ให้เปลือกมันแห้งสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านชอบรับประทานองุ่นที่แขวนไว้ จนกระทั่งเปลือกของมันบางเนี่ย ก็จะนำมารับประทานเพราะฉะนั้นถ้าเราทิ้งให้เปลือกมันบางแล้วรับประทานเนี่ยมันก็จะรับประทานง่ายนะคะ เราก็จะได้ผลประโยชน์จากการรับประทานองุ่นซึ่งมีธาตุร้อนนะคะมันจะทำให้ แก้โรคต่างๆซึ่งเป็นเรื่องของความเย็นได้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ตรงนี้ตรงคือถ้าเกิดว่าเอามาแขวนไว้ภาษาง่ายๆคือเขาบอกว่าลืมต้นรสชาติจะหวานแล้วก็อร่อยตรงนี้ด้วยนะคะคุณหมอครับมีของอีกกรณีหนึ่งนะคะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยค่ะท่านจะทานองุ่นพร้อมกับแตงโมนะคะในแง่ของสุขภาพเนี่ยคุณหมอมองยังไงคะ
ใช่ค่ะ คือแตงโมเนี่ยมันก็จะเป็นธาตุเย็น แล้วก็องุ่นเป็นธาตุร้อน นะคะเพราะฉะนั้นถ้าในหะดีษหรือคำสอนของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็จะพูดถึงเรื่องของธาตุร้อนและธาตุเย็น
ค่ะ
ว่าธาตุร้อนกับธาตุเย็นเนี่ยมันจะสลายซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเวลาเรารับประทานมันร่วมกันเนี่ยมันก็จะให้คุณกับกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านท่านศาสดาก็จะชอบรับประทานแตงโมร่วมกับองุ่น
ค่ะ
เพราะว่าแตงโมเนี่ยมีธาตุเย็นโดยเฉพาะแตงโมที่มีสีเขียว
ค่ะ
นะคะแล้วก็รับประทานมันก่อนที่จะรับประทานอาหารเพราะว่าแตงโมเนี่ยเวลาเรารับประทานมันเนี่ยมันจะช่วยขจัด สิ่งที่หมักหมมอยู่ในกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ไม่ให้ออกไปเพราะฉะนั้นลองสังเกตดูว่าจะมีเครื่องเคียงก่อนที่เราจะรับประทานอาหารเนี่ยเวลาเราเราไปรับประทานบุญตามที่ต่างๆเราจะเห็นแตงโมวางอยู่เป็นเครื่องเคียงเสมอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะหยิบแตงโมรับประทานก่อนที่จะรับประทานอาหารก็จะทำให้อาหารมื้อนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ไม่หนักจนเกินไปแล้วก็ยังช่วยขับถ่ายได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะคุณหมอคะแล้วกรณีของสัดส่วนนะคะกรณีของคุณประโยชน์ขององุ่นด้วยแตงโมด้วยเนี่ยค่ะกรณีของคนที่มีโรคประจำตัวยกตัวอย่างโรคเบาหวานหรืออะไรเหล่านี้ค่ะ สามารถทานได้ในปริมาณอย่างไรบ้างอะค่ะ
คือแตงโมเนี่ยความหวานมันน้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเองก็อาจจะไม่มีข้อห้าม ให้รับประทานแตงโมได้โดยไม่จำกัดปริมาณแต่องุ่นเนี่ยมีความหวานมากไปหน่อย โดยเฉพาะองุ่นสีเขียวนะคะซึ่งมีน้ำมากความหวานนี่จะรสจัดทีเดียวเพราะนั้นถ้าเรารับประทานโดยชนิดที่ว่าเราให้มันพอดีพอดีกับร่างกายเนี่ย ก็จะทำให้น้ำตาลไม่ขึ้นเยอะนะคะแต่ถ้าท่านเป็นคนที่มีเบาหวานมากๆการรับประทานองุ่นก็ต้องในต้องควบคุมปริมาณด้วย แต่แตงโมนี่สามารถรับประทานได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในเมืองไทยเราเนี่ยค่ะคุณหมอคะจะมีคน ผู้ประกอบการเนี่ยชาวสวนนะคะผู้ประกอบการเนี่ยก็จะปลูกองุ่นแล้วก็คั้นสดๆนะคะใส่ขวดนั่นคือผ่านการตรวจสอบอย่างเรียบร้อยคือสะอาดแล้วนะคะนั่นคือองุ่นที่ไม่ได้ผสมอะไรเลยถ้าเราซื้อมาเนี่ยเราสามารถที่ขวดเล็กๆค่ะคุณหมอขวดน่าจะประมาณขวดทั่วไปเล็กๆอะค่ะ
ค่ะ
น่าจะประมาณได้ครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเราอยากดื่มแช่ตู้เย็นแล้วเนี่ยดื่มได้หมดขวดเลยไหมคะ
คือดื่มได้นะคะเพราะว่าน้ำองุ่นเนี่ยเป็นเป็นเครื่องดื่มตามธรรมชาติ ถ้าเราไม่มีโรคอะไรนะคะแล้วก็ ภาวะของร่างกายอาจจะอยู่ในระหว่างภาวะของร่างกายปกติหรือเรากำลังเจ็บป่วย
ค่ะ
ด้วยโรคอะไรเนี่ยมันก็เป็นยารักษาโรคแล้วก็เป็นยาบำรุงกำลังด้วยเพิ่มกำลังวังชาของร่างกายเพราะนั้นเขาถึงได้บอกว่าองุ่นเนี่ยมันเป็นอาหารเป็นผลไม้สวรรค์ที่ใช้เป็นมีคุณค่าต่อร่างกายแล้วก็ยังเป็นยารักษาโรคด้วย
ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณหมอคะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนคุณหมอด้วยค่ะนะคะท่านผู้ชมคะอย่างที่คุณหมอบอกว่า เราเลือกทานองุ่นแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายทานในสัดส่วนที่พอเหมาะด้วยนะคะสำหรับช่วงต่อไปเป็นช่วงของครัวฮาลาลค่ะ
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิมร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จัดทำโครงการเสียงสารติเพื่อให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ ให้บริการข่าวสารจากโลกมุสลิมผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ภาษาไทยทุกวัน เนื้อหาสาระของข่าวมีทั้งเวลาละหมาดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันต่อไป ข่าวผู้เสียชีวิตหรือการละหมาดญะนาซะห์ ข่าวสถานการณ์สำคัญในรอบวัน ข่าวบริการประชาสัมพันธ์งานกุศล สมัครได้ที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ค่าบริการ ยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ทดลองใช้ฟรี สิบห้า วัน
หลากหลายความหอมอร่อย หลากหลายความอิ่มใจ เพิ่มความหอมอร่อยให้อาหารเจที่ทุกบ้านควรมี
อร่อยจังเลยค่ะ
ซีอิ๊วขาวเจสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง
อืม หอมกุ้งอบวุ้นเส้น อร่อยง่ายๆ ด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
อร่อยใช่ไหม
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิมร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จัดทำโครงการเสียงสารติเปิดให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ เอส เอ็ม เอส ข่าวจากโลกมุสลิม เสียงเรียกเข้าเสียงรอสายด้วยพระพจนะจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโดยเชคอาลีบินอับดุลเราะห์มานอัลฮุซัยฟี อิหม่ามมัสยิดนบาวีนครมะดีนะห์ซาอุดีอาระเบีย อ่านความหมายภาษาไทยโดยอาจารย์ราชันย์ฮูเซนผู้อำนวยการผลิตรายการโทรทัศน์โลกมุสลิม
และได้ทรงโปรดช่วยปวงข้าพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษของไฟ
ภาพสีสถานที่สำคัญของอิสลามและข้อความขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าให้ทุกคนที่คุณรัก สนใจติดต่อได้ที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมคะ อิสลามส่งเสริมการรับประทานอาหารร่วมกัน โดยเฉพาะในครอบครัวเดียวกันเนี่ย ควรที่จะรับประทานอาหารร่วมกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า จงกินอาหารรวมกัน อย่าได้แยกจากกัน การขอพรจะมีผลมากขึ้น เมื่อมีผู้อื่นร่วมรับประทานอาหารอยู่ด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ช่วงครัวฮาลาลวันนี้นะคะ มีอาหารสุขภาพตำรับจีนยูนานมาฝากกันค่ะ ท่านผู้ชมคะ ช่วงครัวฮาลาลวันนี้ก็ยังคงอยู่ที่ครัวบิสมิลลาห์อยู่นะคะ อย่างที่บอกว่าอาหารเนี่ยมีให้เลือกมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ราวกับว่าเรายกอาหารหรือว่าของพิเศษทางภาคเหนือมา วันนี้ก็อยากจะแนะนำอาหารอีกหนึ่งรายการนะคะ ที่ครัวฮาลาลเลือกมา แล้วก็ได้ปรึกษากับทางร้านว่าควรจะเป็นรายการอาหารพิเศษอีกรายการหนึ่ง ตอนนี้เราไปพบกับแม่ครัวแล้วก็ผู้บริหารเองด้วยนะคะ เป็นเจ้าของด้วยทั้งสองพี่น้องเลยนะคะ คุณอมินะศรีประเสริฐนะคะ
ค่ะสลามุอะลัยกุม
นะคะ เจนะคะ เราเรียกกันว่าเจนะคะ ก็คือคุณคอริยะค่ะใช่ไหม นะคะ อย่างที่บอกว่าเราทำอาหารพิเศษมาหลายรายการแล้ว วันนี้ก็พิเศษหนึ่งรายการเขาเรียกว่า
อ่ายำถั่วยำยอดชาถั่วกรอบนะคะ
ยำยอดชาถั่วกรอบ
ค่ะ
ท่านผู้ชมมาดูส่วนผสมอาหารว่างๆนะคะ
อาหารว่างๆค่ะ ทานเล่น
มีบางตัวที่นำเข้ามานะคะ อย่างชาใบชาอย่างเงี้ยค่ะ
ๆใช่ค่ะ
นะคะ ช่วยบอกส่วนผสมนิดนึงค่ะว่ามีอะไรบ้างอะค่ะ
ค่ะจะมีชานะคะชานี่คือคือชาหมักนะคะจะมีถั่วกรอบนะคะมะเขือเทศ กะหล่ำปีนะคะ
กะหล่ำปีซอย
ซอยนะคะเสร็จแล้วก็มะนาวเพื่อตัวเปรี้ยว พริกนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ผักชีค่ะเพื่อแต่งหน้านิดนึงนะคะ
อันนี้เราเริ่มจากถั่วถั่วหลากหลายถั่วหลากชนิด
ค่ะถั่วหลักชนิดก็ช่วยจะมี
มีอะไรบ้าง ถั่วลิสงละเห็นละถั่วปากอ้า
ถั่วลิสงค่ะหน้าถั่วปักอ้าค่ะแล้วก็ถั่วหลายชนิดค่ะถั่วกรอบค่ะอันนี้คือที่ขาดไม่ได้คือชานะคะ
ค่ะ รสชาติของชาเนี่ยค่ะจะออกแบบเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยว
ค่ะ
เฟื่อนก็ไม่เฟื่อนมันก็จะออกกลมกล่อมตามตำรับของเขาอะค่ะท่านผู้ชม
เฟื่อนก็ไม่เฟื่อน ค่ะ กะหล่ำปีนะคะตามด้วยมะเขือเทศค่ะ
ค่ะ
พริกขี้หนูซอยค่ะค่ะ
สวนนะคะซอยค่ะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือพริกขี้หนูตำพริกขี้หนูสด
เติม ค่ะเติมเผ็ดนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ตามด้วยน้ำปลาค่ะแล้วก็น้ำตาลค่ะสักนิดนึงนะคะไม่ออกหวานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ มะนาวค่ะ
มะนาวใช้มะนาวสดเลยนะคะท่านผู้ชม
ตามด้วยน้ำมันนะคะ
น้ำมันสุขภาพนะคะใส่ไปเลยนะคะ
ค่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งมะนาวน้ำตาลจะได้รวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
ค่ะ
มันเป็นอาหารสมุนไพรที่ ที่มีประโยชน์ทีเดียวนะคะสำหรับรายการนี้
ค่ะ ค่ะมีทั้งผักนะคะมีทั้งชาค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ นะคะ
จัดใส่จานนะพร้อมเสิร์ฟค่ะ แต่งหน้า
โรยด้วย
เดินไปด้วยด้วยผักชีนิดนึงเผื่อจะได้กลิ่นหอมนะคะ
นะคะ อ่าเป็นรายการอาหารพิเศษนะคะ
ค่ะยอดยอดชาถั่วกรอบค่ะ
ใช้เป็นอาหารว่างนะคะท่านผู้ชม อยากให้ทางคุณมีนากับเจ้เนี่ยช่วยบอกนิดนึงนะคะว่ารายการอาหารเนี่ยเรามีอาหารนอกจากเป็นตำรับต้นตำรับจีนยูนานที่เป็นสาขาที่สามนะคะของทางร้านบิสมิลลาห์แล้วเนี่ยจะมีอาหารอะไรอีกอะค่ะ ที่ขายไม่ได้ก็คือหมั่นโถ
ค่ะหมั่นโถค่ะหมั่นโถสามจิ้มไอ้ทานกับแกงเนื้อแกงถั่วหรือว่าแกงไก่นะคะโรแล้วก็มีโรตีด้วยค่ะ
เอาได้โรตี หรือหมั่นโถรสหมั่นโถทานกับแกง
เนื้อ หมั่นโถ ใช่ค่ะหรือว่าโรตีทานกับแกงนะคะแล้วก็แล้วก็จะมีเกี๊ยวซ่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เกี๊ยวซ่าด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็มีหลากหลายนะคะ
ข้าวหมกตำรับพิเศษของทางร้าน
ค่ะข้าวหมก ค่ะ ถ้าหากว่ามาที่นี่นะคะจะบริการด้วยเจ้าของร้านเองนะคะเสร็จแล้วก็
ค่ะ
ราคาย่อมเยาเสร็จแล้วก็เป็นกันเองนะคะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็มีอาหารฮาลาลหลายรายการนะคะที่เป็นพิเศษสำหรับทางเหนือยังไงก็เข้ามาก็เดินเข้ามาชมได้ตามภาพที่ปรากฏอยู่เนี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ ทีนี้ทางมาร้านมายังไงคะ
ก็มาจากถ้าร้านอาจจะตั้งอยู่ที่หนองจอกนะคะคูขวาคูฝั่งขวานะคะถนนเรียบวารี
ค่ะ ไม่ไกลค่ะอยู่ติดถนนนะคะมาก็จะอยู่ทางซ้ายมือเลย
ค่ะ ก็ ค่ะซ้ายมือนะคะติดกับสวนหมากค่ะ
แต่ป้ายเห็นชัดค่ะเป็นร้านติดกับสวนหมากร้านใหญ่มากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อว่าครัวบิสมิลลาห์นะคะสาขาสามค่ะ
นะคะ ยาซักกันล้อคอยรอนขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนนะคะสำหรับรายการอาหารพิเศษในวันนี้แล้วก็ขอพระเจ้าประทานริสกีให้ด้วยเพิ่มพูนริสกีให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอามีนค่ะเช่นกันนะคะ
อามีน ค่ะอามีนค่ะนะคะทางรายการมีผลิตภัณฑ์มาฝากด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเช่นเคยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นน้ำมันพืชนะคะจะเป็นน้ำมันสุขภาพเอมรานิวทรีเบลนค่ะก็ไว้ทำให้กับลูกค้านะคะทำอาหารให้กับลูกค้าค่ะ
ค่ะ
เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่คือรายการอาหารพิเศษของช่วงครัวฮาลาลอีกรายการค่ะสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมนะคะหรือท่านผู้ชมมีร้านอาหารมุสลิมนะคะอยู่ในย่านไหนที่ หาทานยากหรือว่าอาหารที่น่าสนใจ แนะนำนะคะหรือทำจดหมายหรือส่งเมลมาทางรายการได้ค่ะ ทางรายการก็จะไปเยี่ยมชมแล้วก็นำมาเรียนเชิญออกในรายการนะคะในช่วงต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ครัวฮาลาลต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชเอเมอรัล นิวทริเบลน คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ยำยอดชาใช้พริกอะไร ก พริกสด ข พริกขี้หนู ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองหนึ่งชุดค่ะ
มีคนก็ทำการศึกษาออกมาเนี่ยว่าการรับประทานกล้วยหอมทีเดียวกันสองใบเลยเนี่ยสามารถจะให้พลังงานอยู่ได้นานถึง เก้าสิบ นาทีนะคะ เพราะมันมีสารที่เรียกว่าสารทริปโทแฟน
ค่ะ
ซึ่งจะไปกระตุ้นให้มีการหลั่งเซโรโทนิน ให้ออกมาจากสมองมากขึ้น ซึ่งสารเซโรโทนินอันนี้มันก็เป็นตัวกระตุ้นทำให้สมองเราเนี่ยตื่นตัว ก็ทำให้มีความกระตือรือร้นอยากจะทำงาน
ค่ะ
เป็นรายการอาหารที่พิเศษแล้วก็หาทานยากด้วยค่ะนะคะ แลดูว่า เป็นสิ่งที่หายากสำหรับมุสลิมด้วยซ้ำไปนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรคะ
ไก่ดำตุ๋นยาจีนนะ
นะคะ เป็นอาหารสมุนไพรที่ ชูกำลัง
ชูกำลังเลย
เจ๊บอกว่าวันนี้ทำราคาพิเศษให้ดูนะคะ